ดูสิ
เอาว่าไงนี่
<laughs> อะไรนะอุ้ยใส่
นี่แหม สิมาคุ้มใส่อันนี้แหม่ อยากใส่หนูแต่ว่ามันใหญ่ ใส่เข้าไปเราเพียเพียเพีย
จากสุดน้ำ
เบิ้งนี่ไม่เป็นกระโปรงจะไปคืนยังสูงแท้ อันเป็นของมัน
เสียงไว้
ของเสียกที่นอนแม่ใครตัวบ่หัวนั่น
<laughs>
เสียกอันนั้นที่อยู่ คุณอ่ะสีชมพูคุณออกจะสวย
เออ
โอ้ดูท่าดูท่าครับ
ยังไม่ได้เป่าผมนั่นน่ะเหลืออีกอย่างหนึ่ง คุณอ่ะตัวสีเหลวคุณละคนเอามากระโปรงแดงออกมาเนี่ย กระโปรงแดงออกมา เจ้าอ่ะอืมอืมอืมคนเดียว
เลือกสุดพร้อมติ
แม่นห่วย เรียกสุดเราเอาสุดนี่คนก็ใส่บ่แล้วจักเทียนี่ ฟัง เฮ้ย อายบอกแน่ เดี๋ยวตูนข่อยว่าพี่น้องว่าสิแล้วสองคน มองสวยๆมันนี่วันวาเลนไทน์ใส่สีผูหวานแหววไปเลย เออสวัสดีครับผม อืม
อ่านได้ก็ว่าอ่านดิ
มาแล้วพี่น้องเขาจะเป่าผมได้บัดนี้ <laughs> เออผีผีเอาเบื้องหลังผีเดี๋ยวจะรับได้บัดนี้ เสียงไปนี่ เอาเสียงอะไรอีพ่อคือนานมาแท้ ฮะ
เอาเลย
มาบ่อีพ่อ
ปิงโทรศัพท์อยู่นี่หลายๆเที่ย
เดี๋ยวสิไปเป่าผมก่อน เละตุ๊บเละเมื่อที่นอนเคยเฮ็ดไว้ดีๆงามมาเบิ่งเอารถนี่เจ้า จะได้เป่าว่ามันแห้งค้าหรอสิ แห้งแล้ว
มันจะได้
เอาอะไรลูกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมาเอาของตาหรอกโทรศัพท์จะดูโทรทัศน์ก็ดู ไม่ต้องมาดูอันนี้เอาวางไว้เอาไว้ให้ตาเลยไปเอาไปให้ตาโทรศัพท์อ่ะเร็ว เอาโทรศัพท์ไปให้ตาเลยน่ะเห็นไหมนั่น อุผีทีดี มาแล้วนั่น ตาวิ่งแล้ว เห็นไหม ตาวิ่งหรือยัง
หนูนอนตื่นกันไปเนาะ
หนูนอนตื่นผู้แล้ว แห้งพอดีเลยไม่ได้เป่าเลยผม
ไปไปไป ปิ้งกันปิ้งกันแล้ว
อะไรนะ
แล้ว
วิ่งวิ่งกันแล้วอ๋อเขาวิ่งกันแล้ว
อืม
เขาเจอผีไงเขาวิ่งกันแล้ว เขาเจอผีกันเขาวิ่งกันแล้ว มามามายาย มามาให้หนูหน่อย กินมามัมนอนแล้ว
มา มา จ้า
เอามานะ
เอาไม่เอา
จ้า
เอา
เอาละไม่ไหวแล้วนอนละ
ท่านใดก็ว่าเอาแล้ว
ถ้าไม่ได้อยู่เอาก้อนเรา ย่านเพิ่นบ่ให้เจ้าของ
เอามาดิ
เออ
เอาไปนะ
จากบ่จะว่า
แต่มันบ่ให้ไหม
เราเรียนเขาสิบอกยังต่อไปนี่เขา
เออ
สิรู้เรื่องปั๊บ
เอาบอกขึ้นบ่ได้นี่นี่
บ่บ่บ่